คนเยอรมันเนี่ยชอบมากก็คือการทำบาร์บีคิวในช่วงซัมเมอร์ที่แดดออกแบบนี้แหละค่ะ
Very hot.
<laughs> Very hot นะ แล้วก็มีไส้กรอกที่ห่อด้วยเบคอน ไส้กรอกขาวแล้วก็เนื้อที่หมักเรียบร้อยแล้ว Gin tonic with alcohol.
With, yeah.
กว่าจะได้กินบาร์บีคิวมื้อนึงเนี่ย เขามีอาหารอะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ พอดีว่าเรามี invitation จากเพื่อนที่น่ารักมากเลยนะคะ เชิญเราไปทานบาร์บีคิวค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมสุดโปรดของคนเยอรมันตอนนี้เลยนะคะ ในช่วงซัมเมอร์แบบนี้เนี่ย เขาชอบที่จะปิ้งย่างกันค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าบาร์บีคิวที่เนี่ยเป็นยังไงและเขากินอะไรกันบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เพื่อนของเราเป็นชาวเยอรมันที่แสนน่ารักใจดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักนี่ เดี๋ยวเรากำลังจะปิ้งบนเตาปิ้งนี้นะคะ แล้วก็ไปดูกันว่าบาร์บีคิวที่นี่ที่เขาชอบทำในช่วงซัมเมอร์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ตามดูค่ะ ทุกคนตอนนี้อยู่บนระเบียงบ้านของเพื่อนนะคะ แนะนำให้รู้จักกับหนุ่มหล่อค่ะ มาเลย Hey Marcel.
Hey, hey.
What's your name?
My name is Marcel.
Marcel. Marcel, thank you so much for inviting me today for the barbecue. What do you usually eat for the barbecue? What do we grill?
The pork sausages,
Yeah. Oh, yeah.
shrimps, we make bread and a salad.
German really love sausages.
Very, yeah.
And you make it very good sausages.
I try it, yeah.
Yeah, and what do you drink usually?
Beer.
Beer, yes, just like German.
<laughs>
Okay, so now I will help you prepare all the meat, and then before we go to grill, we go
Yeah.
to the kitchen together.
Yeah, it's a good idea. Let's start.
Yeah.
<laughs>
สำหรับการมาทานบาร์บีคิวที่บ้านเพื่อนนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ควรจะถามเขาเป็นมารยาทนะคะว่าเอาอะไรมาด้วยไหม เอาเนื้อเพิ่มหรือเปล่า หรือว่าผักหรือว่าสลัดขนมหรือว่าเครื่องดื่มอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้เขากำลังเตรียมอะไรกันบ้าง เผื่อเราจะเข้าไปช่วยได้ แล้วก็ไปดูกันว่ากว่าจะได้กินบาร์บีคิวมื้อนึงเนี่ยเขามีอาหารอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่ขนมปังก่อนเลยนะคะ เราก็จะมีขนมปังแบบนี้แหละค่ะ กรอบๆข้างนอกแล้วก็ข้างในนุ่มๆนะคะ แล้วก็ซอสบาร์บีคิวนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบซอสมะเขือเทศ ซอสสเต็กอะไรต่างๆ แล้วก็ว่าอย่างอันนี้ก็จะเป็นเห็ดนะคะที่แบบยัดด้วยชีสประมาณนี้ โอ้ยอร่อยมากๆ บอกเลยว่าแบบพอย่างออกมาแล้วมันจะแบบเนื้อเยิ้มๆอร่อยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซูกินี่ใส่พริกไทยเกลือนะคะ แล้วก็มี pepper ค่ะ พริกหวานนะคะ แล้วก็ดูการจัดโต๊ะค่ะ น่ารัก อบอุ่นค่ะ เดี๋ยวตามไปดูในครัวกันอีกดีกว่าว่าในส่วนของเนื้อมีอะไรบ้างนะคะ
Doch. Kannst auch den Garten einfach in der Mitte teilen, weil
มี กุ้ง สดๆด้วยนะคะแต่เราไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะแล้วก็
du musst auch nicht unbedingt 1000 Quadratmeter verpflegen. Du sagst hier rechte Hälfte so, einfach genau in die Mitte, zack, zack, zack.
มีไส้กรอกที่ห่อด้วยเบคอน
Und dann
ไส้กรอกขาว
vorne ein paar Parkplätze hin
แล้วก็เนื้อที่หมักเรียบร้อย
für drei, für vier Autos dann ja wahrscheinlich, werden sie wahrscheinlich an die meisten Autos.
แล้ว ซึ่งปกติ ซื้อที่ซูเปอร์ มาร์เก็ตก็จะ หมักมา ให้เลยนะคะ สะดวกสบายมากคือย่างอย่างเดียวอ๋อนี่ค่ะ
Ja.
สลัดค่ะ You preparing some drinks?
Yeah, I make gin tonic.
Gin tonic with alcohol?
With, yeah.
อ่าโอเค
Of course. <laughs>
อ่าเป็นเรื่องปกตินะคะ So we make gin tonic together. And this one?
This is tonic water.
And what do you put inside gin tonic?
Gin and tonic water. And a little bit
That's it?
Maybe.
Zitrone.
Ah, lemon.
What is it? Lemon. <laughs>
Yay! Let's do it! Just
Over the,
over the ice. We pour it over the ice.
yeah.
Okay, and then
Okay. Next step. Tonic water.
tonic water.
Looks good. Also cute. Flamingo.
Okay. <laughs>
Awesome.
This dip. <laughs>
This is
But
aioli?
no, this is aioli.
Ah, this is aioli.
Yeah, with egg, Kräuter dip.
Kräuter dip.
Yeah.
Wow, you look so grill master.
<laughs> Thank you. <laughs>
<laughs> ดูบรรยากาศนะคะ ก็ปกติทุกบ้านนะคะ ก็จะมีเหมือนกับ balcony ออกมานะคะ ยื่นออกมาข้างนอกนี่ค่ะ มีเครื่องทำบาร์บีคิวเป็นเหมือนเตาแบบประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็แบบหรูหราหมาเห่ามากเลย ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าย่างยังไงเนาะ แล้วก็คนเยอรมันที่นี่นะคะ ชอบนั่งกลางแจ้งค่ะ สูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกอะไรประมาณนี้นะคะ ให้ดูบรรยากาศ น่ารักดีเนาะ นี่สวยสวยสวย แล้วก็อันนี้ก็เขาก็จะมีปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย มีพวก tomato พืชต่างๆที่แบบเก็บกินได้อะไรประมาณนี้ นี่ก็เป็นบ้านของมาเซล น่ารักมากๆเลย นางใจดีมากเลย เชิญเรามาทานบาร์บีคิว โอ้ต้นสตรอเบอรี่ด้วย โอ้ยดูสิ แดงพร้อมทานเลยอ่ะกำลังสุกอ้ายน่ารัก น่ารักมากเลย เดี๋ยวต้องขอแอบกินสักลูกสองลูกนะ Now the grill master is getting the griller ready. What do you have to do, Marcel?
This is my gas bottle,
Ah, yeah, you use gas.
and I opened the gas bottle when we started.
Okay, let's do it.
Yeah, let's go.
Anything I can help? What is this? Out.
And what do we grill first?
I think we start with the vegetables.
Oh,
And
this part is for vegetables, and this part is for meat. This part is for finished.
Finished, yeah.
Finished one. So everything is on the table. Also the portion for the grill master and our drinks.
And my baby.
Yes, and Jessica. Hi. เราจะเริ่มด้วยการ Prost กันก่อนเลยนะจ๊ะอาจารย์
Cheers.
Cheers. Prost.
Cheers.
Yeah. Now the grill master is getting ready.
Very hot.
Very hot นะ
I think we start.
Okay, so where we put this one?
Okay.
I hot.
Oh, I just throw everything out? Yeah. That's okay. Yeah. Yeah. And what else?
Olive oil. ร้อนมากเลยคือโบท็อกซ์ละลายแน่นอนอะ
1000 Euro.
Wow, the sausages are almost ready.
Yeah.
Oh, wow, super, super hot and
The sausages we need 1 minute.
juicy. Yeah.
Yeah.
Freunde jetzt gerade auch ganz aktiv versuchen. Und da hat man das auch schon überlegt, ja, dass ich unser Budget erweitern, indem wir halt
<gasps> Oh, looking so good.
oder nach Grundstücken, wo man zu zweit was machen kann halt, ne?
Marcel, I really appreciate this. Thank you so much. I love barbecue so much.
Yeah.
อันนี้เป็นของโปรดอีกอันนึงเลยนะคะ ก็คือ feta cheese, right? Roasted feta cheese in olive oil นะคะ แล้วก็มี chili powder on top ตอนนี้บนโต๊ะเราก็มีแทบจะครบแล้วนะคะ แล้วก็ซอสนะคะ สลัดก็อยู่ที่นี่ดูสลัดหน่อยดีกว่า สลัดมีอะไรบ้าง มีองุ่นด้วย แล้วก็วอลนัท แล้วก็ rocket salad ดูดีมาก ๆ เลยอะ
Millionen.
อะโวคาโดก็มี โอเค ตอนนี้เรากำลังเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาทุกอย่างใส่กล่อง เพื่อที่จะมาไว้บนโต๊ะค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราเตรียมเสิร์ฟ
Start it.
Weil es halt recht nah zum Eifel dann halt ist, ne? Dann versuchen wir auf jeden Fall und zu seinen Eltern halt, ne? Wir sind ja neu
Meat. And I don't know the shrimps we need.
Yeah, I think shrimp is finished.
Yeah, finished. Yeah.
Aber auch im Winter sogar, ne? Weil wir dann halt
Oh, it's juicy.
Bratkartoffeln auch mal machen und alles das, was so mit Fleisch
อ่าทุกอย่าง ready. We are now ready. Yeah. Everything's on the table now. A little bit of this.
Also.
Okay.
It's for the shrimps.
Thank you so much. ตอนนี้เรากินบาร์บีคิวกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมีของว่างด้วย Which one?
This one.
Wow.
<laughs>
Cinnamon bun.
Take the buttercream on the dough.
It's a
Ah. Du kochst gerne und du backst gern?
Yeah.
Backen nicht.
No, I'm the cock.
The cook.
You're the cook.
<laughs>
You're the cook. You're the cook.
I'm the cook. I'm the cook.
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 Cook. I'm the cook.
Das mitnehmen?
Ich schieb das mal kurz weg.
Ja, das ist dann halt tatsächlich der Zucker.
Thank you so much for today.
I thank you. Yeah. <laughs>
<laughs> So I'll see you next time.
Bye bye. Yeah.
โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ Bye.
Bye bye. See you later.
Ciao. See you.
<laughs>
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็อยู่กินอาหารกันประมาณ 4 ชั่วโมงได้ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วดีกว่าค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปเที่ยวเยอรมัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ